อากาศหนาววันนี้ออกมารับแสงแดด ออกมานอกพื้นที่ไม่ใช่ซีเมนต์ป้าป้าต้องมากำกับดูแล แล้วเดี๋ยวตกอีกไปตกหลุมอีก <laughs> พร้อมกับเจ้า เจ้าโบ เจ้าโบโบ
เดี๋ยวเขาถามเหรอ สวัสดีครับเจ้านาย เจ้านายจะไปไหนขอตามไปด้วย เจ้านายอย่าไปไกลนะครับ ตกหลุมตกล่อง
<laughs>
ไปได้อยู่ที่ทางมันเรียบๆน่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไป เออตรงนี้น่ะไปถึงโน่นก็ได้ ตรง ลูกลังน่ะเห็นไหม
ตามไปดูพ่อ
ลูกลังแดงน่ะ
ตามไปประกบไปเดี๋ยวล้มอีก
ลูกลังแดง อ่า เป็นกี่วง
ออกนอกบ้านรับแสงแดด อากาศมันหนาว
นี่ละ
พร้อมกับเจ้าหมาฮีโร่
โอ้ระวังชน
เจ้าหมาฮีโร่ เจ้าหมาโบโบ นั่นไง นั่นไง
โอ้นอนเฉย
นี้มา
โอ้ว่า
ไปขี่ไปทางป๊าป๊าเนี่ยมันถึงแดดลูก
โอ้โหยากปิดหมดเลย
เสียวมาสิตรงไหนอ่ะ ล้มอ่ะ อ่ะตรงไหนมาชี้ที่เกิดเหตุสิ ตรงไหนวันนั้นที่ตกวินแชร์น่ะ มาชี้ที่เกิดเหตุสิ
พอแล้ว
หลุมไหน หลุมนี้เหรอ
มาตรงไหนชี้หน่อยดิ
ไม่ชี้แล้วเนาะไม่รู้จัก
ฮะดูแล้ว
เออ
วันนี้ออกมารับแสงแดด อากาศมันเริ่มหนาวแล้ว อากาศเย็น บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ มาตรงมันแดดๆนี่ลูก ตากแดดหน่อยนึง ระวังนะ นั่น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  ระวังนะครับ ระวังนะครับ
มันติดป๊าป๊า
นี่แหละก็ตรงนี้ก็เพราะเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ถูกแล้วอืม ไม่จับ
ถ้าออกมานอกบ้านอย่างนี้ต้องประกบ
อ่าจอดก่อนจอดก่อนจอดตากแดดก่อน เฮ้ยผมหน่อย
กลัวแต่ไม่หล่อพ่อเพื่อนก็เอาเสย
ชึบ
อ่ะเป็นไงคนหล่อยังไงยังไง อือหือ ก็ตรง น่าจะเป็นตรงหลุมนี้แหละ น่าจะเป็นตรงหลุมนี้แหละ
ไม่ต้องน่าจะเป็นเป็นแน่ๆแล้วตรงหลุมนี้แหละนี่นี่นี่
หลุมนี้ใช่ไหม หลุมเนี้ย
นี่นี่
หลุมเนี้ย หลุมเนี้ยที่ขี่รถลงมาแล้ว
ล้มลงนี้
อ่า ที่ขี่รถลงมาแล้ว
มันเป็นทักมันเป็น
อ่าล้อมันตกหลุม
ขั้นบันไดอยู่นี่
นะคะ มันมีหญ้าอย่างเงี้ยมองไม่เห็น
มันเป็นขั้นบันไดอยู่ เป็นยังไง
ขี่มาตรงนี้แล้วก็ เอ่อ ล้อ ล้อวินแชร์ตกหลุมแล้วก็ตัวเองก็กระเด็นลงจากวินแชร์
อยากให้โย
ถ้าออกมาข้างนอกอย่างนี้ต้องออกมาประกบ
ตรงนี้ละมั้ง
ตรงไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตรงนั้นลูก ถ้าเรียบแบบนี้ อ่า ไม่ ไม่ล้ม รถไม่ล้ม
แสงแดดมีวิตามิน วิตามินอะไรครับ ฮะ น้ำมนต์ แสงแดดมีวิตามินอะไรครับ
โทรศัพท์มาเดี๋ยวหล่นนะลูกวางหน่อยวางหน่อย
แสงแดดมีวิตามินอะไรครับ ได้ยินไหมถามนาน ฮะ มามามาพูดพูดหน้าจอมามาพูดหน้าจอกล้องเลยมาพูดหน้าจอมามาพูดหน้ากล้องเลยวิตามินอะไรครับ
พูดไม่เพราะเลย
วิตามินดีครับ
วิตามินดี
ตรงที่แม่ยืนนี่เป็นหลุมเลย
เสริมสร้างอะไรครับ เสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรง เออ อ่ะพูดสิ เสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงครับ โอ้ยว่าคอยแต่เนาะ
เอ้า
เราคอยแท้ บอกแห้งๆแน่
อ้วนมาก มาดูซิ มาดูขาซิ อ้วนมาก ทาครีมให้หรือเปล่า พอทาครีมให้หรือเปล่าไหนมาดูขาซิ
ยังไม่ได้ทา
มาดูขาซิ มันอ้วนมาก เนื้อมันตึงไปหมดน่ะน่ะ
อย่าไป ไอ้ตรงดินทรายดิ
ไปตรงแดดนะลูก ไปตรงแดดนะ ไหนดูซิ ไหนดูซิ อ้วนมากดูซิ ดูขาซิ
ไหนอ่ะ
ตึงหมดเลยเนี่ย โอ้ย เล็บก็ยาวแล้วเนี่ย ดูจนตึงขา วันนี้แม่ต้องขัดขี้ไคลแล้ว ตัดเล็บด้วยนะพ่อตัดเล็บด้วยนะ
ตาพ่อไม่ดี ตาแม่คงจะดีกว่าตาพ่อ พ่อต้องตัดเล็บ ให้ไม่ได้ เพราะว่าตาไม่ดี แม่ต้อง พยายาม ตัดเอาก็แล้วกัน
ออกมาตากแดดรับวิตามิน ไปตรงมันแดดสิลูก ก็ให้ตากแดดไง อากาศเย็นด้วย เส้นมันจะรั้งเข้าอ่ะ ตรงขา ตรงขาอ่ะ แต่ก่อนที่ไม่ได้ อ่า ขาหักไม่ได้ใส่เฝือกอ่ะ ไม่ได้งอเข้าขนาดนี้ พอช่วงไปเข้าเฝือกสองเดือนอ่ะ เหมือน เหมือนมันจะบล็อกให้รั้งเข้าไปอีก
ก็เราพยายามหา เวลาที่จะ คืนเข้าไปกายภาพในโรงพยาบาล
กายภาพก็ได้แค่ยืดเส้น
โรงพยาบาลหนองสูงอยู่
ไอ้ไอ้เนี่ยมัน มันเกินที่เราจะดึงออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันเถอะ
ก็ หาเวลาไอ้พอ
อ่ะ เท้าน้องก็จะคือเส้นมันจะรั้งเข้าอะค่ะ
ประมาณ ก็ดีกว่าจะไม่ทำ
เอาโอเคนะ โอเคนะลูกนะอ่ะ ทำยังไงครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบุญขวัญ Channel ด้วยนะครับ
พูดชัดๆเลย วางก่อนลูกโทรศัพท์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบุญขวัญด้วยนะครับ channel นะครับสวัสดีครับ